Your body is
สวัสดีค่ะ
like
พี่น้องทุกผู้ทุกคน
and it's still like
Some laws are stupid.
แต่งโตกำลังสิออกไปทำงานจ้ะพี่น้อง
Before government and laws were, shit was growing
มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ของอเมริกาจ้ะ วันอาทิตย์ก็จะเป็นวันที่ทำงานหนัก เพราะว่าฝรั่งก็สิไปช็อปกัน ส่วนมากก็สิไปช็อปมื้อวันเสาร์กับวันอาทิตย์จ้ะพี่น้อง ก็สิสกปรกแหน่เนาะ ก็สิแบบว่าวุ่นวายสายสูง
No, it doesn't. It just impairs you. It makes you hungry.
ทุกอย่างก็สิสกปรกอยู่ในร้าน กะอีก 10 นาทีก็สิออกไปทำงานแล้วพี่น้อง ก็เลยมาอัดวิดีโอก่อนเนาะ ทำงานหาเงินใช้หนี้ก่อนจ้ะพี่น้อง หนี้หลายจ้ะ
You know what the most powerful drug, addictive drug in this world is?
กินส่ำนี้ล่ะจ้ะ ก่อนไปทำงาน องุ่น ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวจ้ะพี่น้อง ขี้คร้านตื่นห่อข้าว ตื่นเฮ็ดกับข้าว กะถ้ามากินเทื่อเดียวตอนเลิกงาน
I've tried to quit many times.
กินองุ่นรองท้อง
Never a good thing.
อยู่ได้อยู่จ้ะ เพราะว่าข้อยเป็นคนกินบ่ค่อยหลาย
No, all I'm doing is walking around like a zombie going, "I need a cigarette, I need a cigarette, I need a cigarette."
สามีคุยกันกับเพื่อนบ้าน เดี๋ยวเว้าเรื่องตลกสู่ฟังจ้ะ
It's controlling the mindset is the problem. If your brain is telling you what
มื้อวานนี่ล่ะ
you want, and that's all you're thinking about, if you can stop that.
สามีเปิดหน้าต่าง
People do, like,
เปิดหน้าต่าง
hypnosis.
ทุกบานเนาะ ให้ลมมันเข้ามา บัดนี้กลิ่นเหม็น บัดทีนี้จ้ะ กลิ่นเหม็น บัดทีนี้เพิ่นก็เลยถามข้อยว่า เธอเอาอิหยังถิ่มในถังขยะหรือเปล่า ว่าซั่น ข้อยก็ได้กลิ่นอยู่ กลิ่นเหม็นแบบรุนแรง ข้อยก็เลยว่า ข้อยก็เลยคิดว่าข้อยได้เอาถิ่มอยู่ เป็นพวกแบบว่าเป็นเนื้อสด ก็ว่าสงสัยมันสิเน่า แล้วก็เพิ่งถิ่มได้มื้อเดียว ข้อยคิดว่าสงสัยมันสิเน่า กลิ่นมันก็เลยเหม็น ข้อยว่าจั่งซี้ บัดทีนี้สามีก็เลยเอาขยะไปทิ้ง ข้อยก็คิดว่ากลิ่นเหม็นนั่นก็มาจากสามีคือกัน เพราะว่าสามีข้อยบ่อาบน้ำจ้ะ ข้อยก็คิดว่า ในใจข้อยคิดว่าเป็นตาเหม็นกับเธอล่ะ เธอบ่อาบน้ำ ข้อยคิดจั่งซี้นะ แต่ว่าก็บ่ได้บอกเขาดอก ย้านเขาเครียดให้ บัดทีนี้
Gotta die somehow.
สามีก็เลยเอาขยะไปทิ้ง
All right, I'm gonna get back.
เอาขยะไปทิ้งแล้ว โอ้ยเนาะ พอเอาขยะไปทิ้งแล้วก็ยังมีกลิ่นเหม็นคือเก่าอยู่จ้ะพี่น้อง บัดทีนี้ข้อยก็เลยสงสัย ข้อยก็เลยคิดว่า กลิ่นโตสามีก็บ่แม่น ข้อยคิดในใจ เพราะว่าสามีบ่อาบน้ำ เขาเจ้าบ่มีกลิ่นโตจ้ะพี่น้อง ขนาดบ่อาบน้ำบ่แปรงฟันก็บ่มีกลิ่นโต คือคนไทย คือข้อยว่าซั่นเถาะ บ่ว่าคนไทย เว้าผิด คือข้อย ถ้าข้อยบ่อาบน้ำนี่ บ่แปรงฟันก็สิมีกลิ่นโลด แต่ว่าสามีบ่มีจ้ะ มันก็เลยคิดว่า สงสัยสิเป็นห้องข้างๆ แน่ๆ เลยตาย ข้อยว่าจั่งซี้ คิดว่า ฮึ ก็เลยคิดไปว่า ถ้าเกิดว่าเขาตาย เฮ็ดจั่งใดวะ ย้ายหนีก็ย้ายบ่ได้ ข้อยคิดจั่งซี้ สงสัยสิอยู่แบบลำบากแน่ๆ เลย ก็ขออภัยเด้อค่ะที่คิดแบบนั้นเนาะ เพราะว่ามันมีความคิดกับคนไทย เพราะว่าแบบว่าเราเบิ่งข่าวหลาย แบบว่าห้องข้างๆ ได้กลิ่นเหม็นโชยมาจั่งซี้นะ ก็สิคิดว่าห้องข้างๆ เป็นหยังหรือเปล่าจั่งซี้เนาะ มันเป็นกลิ่นเหม็นเน่าจ้ะพี่น้อง ข้อยเลยคิดว่าเพื่อนบ้าน สงสัยเพื่อนบ้าน เขาก็อยู่ผู้เดียวพร้อมเนาะ เพื่อนบ้าน ผู้หญิง ผู้ชายพร้อมก็อยู่ผู้เดียว ข้อยคิดว่า ฮึ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนบ้านตายนี่ ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดวะ ข้อยคิดจั่งซี้เนาะ ย้ายหนีก็ย้ายบ่ได้ เพราะว่ามันต้องอยู่ต่อเป็นปีหนึ่งแม่นบ่จ้ะ ตายคักๆ ข้อยคิดในใจ ข้อยแฮ่งเป็นคนย้านผีพี่น้อง ย้านอีหลีเด้ ย้านผีนี่ ย้านขึ้นหัวสมองเลยจ้ะ ย้านผีกับย้านคนนี่ ฮู้อยู่ว่าคนนี่สิอันตรายกว่า แต่ว่าข้อยย้านผีหลายกว่าจ้ะพี่น้อง บ่ฮู้คือกันว่าเป็นหยังคือคิดแบบนี้ ย้านผีหลายกว่าอีหลี ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ข้อยก็คิดว่าย้ายหนีก็ย้ายบ่ได้ เพราะว่ามันได้เซ็นสัญญาอยู่ต่อแล้วปีหนึ่ง ข้อยคิดจั่งซี้ เฮ็ดจั่งใดน้อ ข้อยก็คิดเครียด คิดอยู่ในใจ บัดทีนี้
Lazy.
ก็เลยย่างไปข้างนอก ไปเห็น เขาเทไอ้คล้ายๆ ว่ากากไม้กากอิหยังในสนามเด็กเล่น ก็เลยคิดพ้อว่า โอ้ย แม่นแล้ว กลิ่นเหม็นมันมาจากสนามเด็กเล่นจ้ะ เพราะว่าตอนกลางวันเห็นเขาเอากระสอบมาส่ง มันเป็นคล้ายๆ กระสอบปุ๋ย เป็นร้อยๆ กระสอบพู้นล่ะ เขาเทข้างๆ ข้างหลังบ้านนี่ ข้างหลังติดกันนี่ กลิ่นมันก็เลยโชยมา เหม็นเน่า
I'm hearing words. Prang, lazy.
มันติดล่ะ <laughs> จอบ จอบ ย้านเฮาสิเว้าพื้นเพิ่น <laughs> You hear like that?
Yeah, I'm hearing prang and lazy and all kinds of words. I'm thinking, "Uh-oh, what is she saying?"
<laughs> I never say like that.
จอบแต่ว่าเฮาสิเว้าพื้นเพิ่น เงือดหลาย ฮอดไสล่ะ จอบแต่มาตัดบท ข้อยก็เลยคิดพ้อว่า โอ๊ย มันเป็นนำไอ้กลิ่นมาจากนั่นแท้ๆ เลย ก็เลยโล่งใจจ้ะพี่น้อง ก็เลยบอกสามีว่า เออ ฉันรู้แล้วว่ากลิ่นมาแต่ไสว่าซั่น ก็เลยพากันโล่งอก พากันค้นหาในห้องว่ามีขี้ก้งขี้เกียม มีอิหยังตายบ่ ก็บ่พ้อ ก็บ่เห็น นั่นล่ะ ก็ตลก เป็นเรื่องราวที่ตลก เพราะว่าเพิ่นเปิดหน้าต่างให้แอร์ข้างนอกมันเข้ามาเนาะ มันก็เลยมีกลิ่นเหม็นข้างนอกเข้ามา นั่นล่ะ เรื่องตลกอีกเรื่องที่สองจ้ะ อันนี้เรื่องแรกผ่านไป เรื่องที่สองก็สามีเอาเงินให้ สามีเอาเงินให้ 100 เหรียญเนาะ เอาเงินให้ อัน สองมื้อที่ผ่านมา เบิ่งเวลาก่อนจ้ะ ใกล้สิได้ไปทำงานแล้ว สามีเอาเงินให้ 100 เหรียญ เพิ่นก็ว่า เธอไปซื้อกับข้าวเด้อ ว่าซั่น เออ เธอไปซื้อกับข้าวเด้อ ถ้าเกิน 100 เธอออก เพิ่นว่าจั่งซั้น เออ บ้านข้อยนี่สิเป็นจั่งซี้จ้ะพี่น้อง บ้านข้อยสิเป็นแบบว่า ซอยกันออก ซอยกันหารจ้ะ ซอยกันหาร ค่าห้องก็สิซอยเขา เพราะว่าข้อยก็เห็นใจเขา เขาก็มีรายจ่ายคือกัน เขาก็บ่แม่นว่าสิมีเนาะ เขาก็หาเช้ากินค่ำ ถึงแม้ว่าเขาสิว่าบ่เอา ข้อยก็ให้ ความคิดของข้อยจ้ะพี่น้อง ข้อยก็สิให้เขา ซอยเหลือเขาคนละครึ่ง ทุกอย่างข้อยอยากซอยเขาจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเราได้ทำงานแล้ว แต่กี้เขาออกผู้เดียวจ้ะ เพราะว่าข้อยบ่ได้ทำงาน ก็เลยให้สามีออกผู้เดียว บัดทีนี้ข้อยได้ทำงานแล้ว ข้อยก็เลยออกซอยเขาทุกอย่าง คือว่าฝรั่งเขาสิเป็นจั่งซี้จ้ะ มันเป็นเรื่องปกติของฝรั่งเนาะ ที่ว่าทุกอย่างคือต้องหารกัน เป็นเรื่องปกติ แต่เป็นว่าคนไทยฟังก็สิแปลกๆ ฮะ เป็นสามีภรรยากัน เป็นหยังคือต้องไปหารจั่งซี้นะ แต่ว่าอยู่นี่มันเป็นปกติจ้ะพี่น้อง เออ ข้อยก็เลยอยากซอยเหลือเขา ก็สงสารเขาทุกวัน เมื่อก่อนคือว่าทุกอย่างสามีจ่ายจ้ะพี่น้อง เขาก็บ่แม่นเงินเดือนสิหลวงสิหลายอิหยังเนาะ คือว่าก็สิได้เก็บบ้างนิดหน่อย แต่ว่าบ่หลาย ก็ทุกอย่างคือว่าเขาจ่ายมาเกือบปีว่าซั่นเถาะ แล้วก็ตั้งแต่อยู่เมืองไทยทุกอย่างเขาเป็นคนเดินเรื่องให้ ค่าวีซ่งวีซ่า ค่าตั๋วทุกอย่างคือว่าเขาจ่าย พอมาอยู่นี่จ้ะ ข้อยได้ทำงานก็เลยอยากซอยเหลือเขาบ้าง ซอยหารค่าบ้านบ้าง ครึ่งหนึ่งเนาะ ค่ากินข้อยก็เลยบอกว่า ตอนที่แรกเพิ่นก็ว่าค่ากินเพิ่นสิออกเอง เพิ่นสิออกเอง แต่ว่าให้ข้อยซอยแต่ค่าบ้านก็พอ บัดนี้ข้อยก็เลยว่าบ่เป็นหยัง ค่ากิน อาหารของฉัน ฉันจะซื้อเอง ข้อยว่าจั่งซี้ บัดทีนี้เธอซื้อ ฉันซื้อ ซื้อไผซื้อมัน ข้อยว่าจั่งซี้ ก็แชร์ๆ กันไปเนาะ ก็ส่วนมากเพิ่นก็สิว่าเพิ่นสิออกเองนั่นล่ะ บัดทีนี้สองมื้อที่ผ่านมาเพิ่นเอาเงินให้ข้อย 100 100เหรียญนั่นล่ะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็3,000กว่าบาทเนาะ เพิ่นว่า นี่เงินไปซื้อกับข้าว เพิ่นว่าถ้าเกินนั้นเธอจั่งจ่าย เพิ่นว่าจั่งซี้ บัดทีนี้ ว่าเออได้ เขาว่าจั่งซี้ แต่ว่าที่จริงมันซื้อบ่ถึง100ดอก ข้อยก็เก็บไว้ เพิ่นให้เงินสดมาเนาะ ข้อยก็เก็บไว้ บัดทีนี้เพิ่นก็เลยคุยกันว่า เออ เฮาจั่งไปซื้อมื้อวันอาทิตย์เป็นหยังว่าซั้น มื้อนั้นเพิ่นคุยกันตั้งแต่มื้อวันศุกร์ เพิ่นหยุดงาน เพิ่นว่าเออก็ได้ มื้อวันอาทิตย์จั่งไปซื้อนำกัน เขาว่าจั่งซี้เนาะ ข้อยก็เก็บเงิน100นั่นไว้กับข้อย บัดทีนี้พอมาถึงมื้อวันอาทิตย์วันเสาร์
Hey, hey, we need maintenance.
ฮะ
We need maintenance in here.
Magnet at Walmart only.
No. <laughs>
Yeah, you magnet.
Maintenance.
<laughs> เพิ่นบอกข้อยจะทำความสะอาด เพิ่นว่าเธอเป็นแผนกทำความสะอาดว่าซั่นเธอต้องทำความสะอาดในบ้าน เพิ่นเอาขยะไปถิ้ม ข้อยก็เลยว่าข้อยทำความสะอาดอยู่ Walmart เท่านั้น อยู่บ้านเธอเป็นหน้าที่เธอ ข้อยว่าจั่งซี้ หัวขวัญ ฮอดไสล่ะ เออ พอฮอดมื้อวันอาทิตย์ บ่ถึงวันอาทิตย์ดอก วันเสาร์ เพิ่นก็ว่า เออ เพราะว่าอาหารมันหมดตู้นะจ๊ะ เพิ่นก็ว่า เออ ถ้างั้นเธอไปซื้อไปช็อปท่าฉันเด้อ เดี๋ยวฉันจะไปรับเธอ เพราะว่าเพิ่นหยุดงานมื้อนั้น เธอช็อปได้พอซื้อของได้ครบแล้ว ฉันจะไปรับเธอ เงินก็จั่งไปคิดกันว่าจักบาทจักบาท ข้อยว่าโอเค บัดทีนี้ข้อยก็ช็อปอยู่ผู้เดียวพี่น้อง มื้อวันเสาร์มาข้อยก็ช็อปอยู่ผู้เดียว บัดทีนี้พอเวลาจ่ายจ้ะ เวลาจ่ายเพิ่นก็จ่าย เพิ่นก็จ่ายหลายกว่าข้อยอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นเอาบัตรเครดิตเพิ่นจ่ายเนาะ ข้อยก็ หึ อิหยังวะ ข้อยก็สงสัย แต่ข้อยบ่ปากดอก เออ ข้อยบ่ปาก ข้อยทำเป็นงุบงิบไว้ไง ที่จริงเงิน100ที่เพิ่นให้น่ะ ข้อยเก็บไว้ถ้าไปซื้อกับข้าว บัดทีนี้เพิ่นก็ มื้อนั้นมื้อวันเสาร์เพิ่นก็เลยเอาบัตรเครดิตเพิ่นจ่าย ข้อยก็สงสัย หึ ข้อยว่าจั่งซี้ บัดทีนี้ข้อยก็เงียบ ข้อยก็กุบกิ๊บไว้ เพิ่นลืมจ้ะ บัดใดแต่เพิ่นลืม เพิ่นลืมว่าเพิ่นเอาเงิน100ให้ข้อยแล้ว ข้อยก็บ่ปาก ข้อยก็ทำท่าบ่ปาก ทำเป็นเงียบนั่นล่ะจ้ะ นั่นล่ะก็ตลก ก็เรื่องตลกมาเว้าสู่ฟัง เออ นั่นล่ะเป็นครั้งแรกที่งุบงิบเงินสามี เออ งุบงิบเงิน100ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยก็3,000กว่าบาท แล้วก็บ่รู้จนเท่าทุกมื้อนี้จ้ะ ข้อยก็บ่ ปาก
Very hot outside.
นั่นล่ะ ข้อยก็บ่ปาก ข้อยก็งุบงิบเงินเพิ่นเนาะ นั่นล่ะ ก็ตลก ตลกดีกัน สามีเป็นคนขี้ลืมบางเรื่องจ้ะ เป็นคนขี้ลืมบางเรื่อง แต่ปกติก็จำได้อยู่เดะ เรื่องที่บ่เป็นเรื่อง บัดเรื่องจั่งซี้เพิ่นลืมจ้ะ เออ นั่นล่ะ ตลก มาเว้าสู่ฟัง ฮอดไสล่ะ สิมาเว้าเรื่องอันทำความสะอาดพร้อมจ้ะทำความสะอาดคือว่า อยู่นี่เขาจะบ่ได้เอิ้นไอ้เรื่องงานเนาะอันนี้มาเว้าอีกเรื่องงานเรื่องหนึ่งเว้าแบบไวๆแหน่เด้อจ้ะเพราะว่าใกล้สิได้เวลาไปทำงานแล้ว เดี๋ยวมันสิบ่ทันแต่ว่าก็อยากเว้าก่อน แล้วเว้าเรื่องทำความสะอาดอยู่นี่เนาะเขาสิบ่เอิ้นพนักงานทำความสะอาดคือบ้านเราเดะจ้ะเขาสิเอิ้นว่า maintenance แปลว่าพนักงาน แปลว่าซ่อมบำรุงเนาะถ้าไปแปลในภาษาอังกฤษ แต่ว่าคนไทยเราสิเอิ้นว่า maintenance นั่นล่ะ มันสิเอิ้นบ่คือกัน เอิ้นคำที่ถูกต้องที่เราเว้าที่ว่าถูกต้องตามสำเนียงมันคือว่า magnet <laughs> ว่าซั่น นั่นล่ะ magnet
I don't think people want to listen to your job.
เออเขาสิ
They want to understand what it's like to come here.
บ่เอิ้น maintenance เหมือนบ้านเราพี่น้องหลายคำคือกันเดะภาษาอังกฤษเดี๋ยวมื้อรุ่นสิมาเว้าภาษาอังกฤษที่ว่าคนอเมริกันเขาเว้ากันนะจ๊ะเขาสิบ่ว่า maintenance คือบ้านเราจ้ะเขาเอิ้นว่า magnet เขาสิเว้าแบบเรียวไวแล้วก็ภาษาแบบสำเนียงมันสิแตกต่างกันไป แบบเป็นคนละอย่างเลยจ้ะ บ้านเรา maintenance ว่าคนส่วนมากเขาสิใช้กันว่าคำว่าสำเนียงว่า maintenance หมายถึงว่า แบบเป็น ช่างซ่อมบำรุงเป็นคนที่ทำแผนกซ่อมบำรุงเนาะคือจั่งข้อยอยู่แผนก maintenance คือกันนั่นน่ะจ้ะอยู่แผนกซ่อมบำรุงบ่แม่นแผนกทำความสะอาดจ้ะนั่นล่ะ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะจ้ะสิได้เวลาไปทำงานแล้ว อย่าลืมกดติดตามนะคะผู้ใดยังบ่ได้กดติดตาม กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ